มันเข้าไปแค่ไหนไม่รู้
ฮะ
เข้าไปแค่ไหนไม่รู้
นู่นน่ะต้นไม้นู่นน่ะ
ต้นไม้สูงๆเลยเหรอ
มันจะมีรั้วลวดหนามอ่ะ <laughs>
เนี่ยมันจะเป็นร่องๆเนี่ยนี่ นี่จะเป็นต้นหมอก จะเป็นร่องไปเลย นี่เราจะต่อตรงไปแล้วนะ เป็นเข่งหรือเปล่า
นี่หญ้าสูงสองเมตรกว่าท่วมหัว
มองมองไม่เห็นรถเลยตอนนี้
ตัดหญ้าในหญ้าสูงไม่ได้กลัวนะ กลัวกลัวหิน แต่ฝั่งนี้หญ้าไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ
ฮะ
หญ้าข้างล่างไม่แน่นเท่าไหร่ ไม่เหมือนเหมือนเหมือนข้างหน้าข้างหน้าแน่นมากเลยข้างล่าง
ขนาด อันนั้นไม่สูงแต่มันแน่นข้างล่าง
ฮะ
เพราะว่ามัน ผมตัดแล้วมัน
มันกองอยู่
ใช่
สภาพป่า เมื่อกี้นะครับ ลุยไป โล่งๆแล้วตอนนี้ เครื่องก้าวแรงก็เอาไปนะครับ หญ้ายาวๆ ไม่มีหินสักหน่อยก็ไปได้ละ กิ่งกระถินก็ตัดเท่าที่ตัดได้ครับไม่ใหญ่เกิน ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ไหวไฟพังหมด